ลัคนาราศีมังกรครับลัคนาราศีมังกรมาแล้ว อะไรเนี่ย หัวเราะกากากาก เขาด่าให้ยังหัวเราะกากากากอีก เว้ยเฮ้ย <laughs> ลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีมังกร ดาวอังคารนะฮะดาวอังคาร อะไรวะ ย้ายราศีพรุ่งนี้นะฮะไปเล็งลัคนาราศีมังกร ใครมังกรพิมพ์มาด้วยนะครับนะใครมังกรพิมพ์มาด้วยนะ ดาวอังคารที่จะย้ายไปลัคนาราศีไปเล็งลัคนาราศีมังกรนั้น ต้องบอกว่าดาวอังคารนั้นก็มาจากเรือนลาภะด้วยนะครับแล้วก็มาจากเรือนพันธุด้วยซึ่งลาภะก็หมายถึงลาภพันธุเองก็หมายถึงครอบครัวญาติพี่น้องยวดยานพาหนะต่างๆดาวอังคารมาได้ตำแหน่งตรงนี้นะครับเป็นนิจนะครับ นะฮะนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้น นะครับอาจจะต้อง นะ ขยัน นะครับแล้วก็ เร่งทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จได้ตามเป้าหมาย อังคารถึงแม้ว่าได้ตำแหน่งเป็นนิจก็เถอะนะครับแต่ก็มาจากเรือนลาภะหรือเรือนลาภ นั่นก็หมายความว่ามันก็มีสิ่งที่ดีรออยู่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร แต่ในหัวข้อวันนี้ที่ผมได้บอกว่า อังคารจะย้ายต้องระวังอะไรบ้าง ผมติงชาวมังกรไว้นิดนึงว่าดาวอังคารเนี่ยมันย้ายไปอยู่ในเรือนจันทร์ไปอยู่ในเรือนคู่ครองความรักนะครับนั่นหมายความว่าใครเข้ามาในช่วงเวลานี้ เข้ามาชอบเรานะครับมารู้จักเจอเราอยากจะมามีไมตรีกับเรา ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรดูให้ถี่ถ้วน นะครับเพราะดูแล้วอังคารที่เป็นนิจเนี่ย อาจจะไปเจอกับคน นะฮะไม่ตรงปกก็ได้ คำว่าไม่ตรงปกหมายถึงว่าคุยกันดีๆนะครับหรือไปรู้จักกันโซเชียลอย่างเงี้ยคุยกันดีคุยกันถูกใจทำไมหน้าเนียนอย่างนี้เนี่ยโอ้ยไปเจอตัวจริงไอ้ห่าเอ้ย แม่งคนละคนเลย อะไรอย่างเนี้ยนะฮะระวังเจอของจริงไม่ตรงปกนะฉะนั้น ใครที่เข้ามาคุยกับเราแล้วมาจากทางโซเชียลก็ดูให้ดีหน่อยเพราะอังคารเองก็ไปโยกกับมฤตยูนะ ต้องบอกกันแบบนี้แหละเพราะเดี๋ยวไอ้บางทีไปเจอแล้วอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้ นะครับเพราะว่าทำไมต้องอธิบายตรงนี้เพราะว่าดาวอังคารเองก็ไปอยู่ในเรือนคู่ครองด้วยนะบางทีเข้ามาจังหวะที่เรากำลังเปลี่ยวๆกำลังรู้สึกอยากจะมีคนคุยสักคนหนึ่งโอ้โหทำไมพูดจาดีอย่างนี้ทำไมดูหน้าทำไมดูโหโปรไฟล์เนียนเนียนกิ๊บเลยหาพอเจอตัวจริงเฮ้ย โอ้โหนี่มึงใช้กี่แอปเนี่ยฮะมึงบอกกูทีว่ามึงใช้กี่แอปกูดูไม่ออกจริงๆนะฮะฉะนั้น ดูให้ดีก็แล้วกันนะครับดูให้รอบคอบนะครับระวังระวังกันไว้สักหน่อยนะ นี่แหละนะครับนะฮะ นะฮะ นะครับ นะฮะ นะครับขอให้เข้าใจไว้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีมังกร คือดาวมันไปอยู่ตรงไหนอยู่ภพไหนให้ความหมายอย่างไรผมก็จะพยากรณ์ไปตามนั้นเลย จะไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นจะพูดแต่ความจริงที่เรามองเห็นตามหลักของโหราศาสตร์อังคารไปอยู่ในเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีมังกรก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ นะระวังไอ้เรื่องดังกล่าวไว้ด้วยนะครับผมบอกไปแล้วว่าผมในวันก่อนๆผมพยากรณ์ดวงของ ทั้ง12ลัคนาราศีในส่วนที่ดีๆไว้ให้มากพอสมควรวันนี้ก็มาดูในเรื่องที่ต้องระวังกันบ้างนะครับอ้าว ถัดจากชาวลัคนาราศีมังกร นะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะลัคนาราศีต่อไปก่อนจะไปลัคนาราศีต่อไปขอทักเพื่อนๆนิดนึงนะฮะ สวัสดีคุณเคพรสวัสดีค่ะอาจารย์เพิ่งเข้ามานะครับคุณเคพรนี่ก็หายไปประมาณ6 ปีกว่าๆนะครับเพิ่งเข้ามานะฮะคุณณัฐรินทร์เลดี้มาม่าก็มาแล้ว นะฮะ คุณปณิปะอะไรปะปะปะอะไรวะปณิดาสวัสดีค่ะอาจารย์นะสวัสดีสวัสดี นะฮะคุณนะออกมาอีกแล้วคุณนฤพักษ์เหรอผมอ่านผิดอีกแล้วนะฮะดีนะครับเพื่อนบอกตรงปก เพื่อนเชื่อถือได้เปล่าก็ไม่รู้เนี่ย นะฮะ
Oh no!
ตัวจริงอาจจะดูดีกับปกไงเดี๋ยวไปมองผมแง่ลบนั่นเลย นะฮะนะนี่ต้องออกตัวไว้ก่อนนะฮะคุณสมศรีก็มาแล้วนะฮะ FC จากเยอรมันนะครับเอาอันนี้จากอะไรเนี่ย อ๋อมาจากอังกฤษด้วยนะฮะโอ้ทำไมมาหลายประเทศจังเลยดีใจนะเนี่ยนะฮะอ้าวลัคนาราศีต่อไป
สำนักมังกรทองนะครับซินแสหมิง เรามีนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายนะครับให้กับผู้ที่สนใจอยากจะได้เลขเบอร์มงคลเหล่านี้ไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับทุกท่าน เบอร์มงคลจะยิ่งเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นถ้าเบอร์นั้นเหมาะกับวันเดือนปีเวลาเกิดของเราท่านใดสนใจนะครับติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้โชคดีทุกท่านครับ